สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่กับเว็บของ adBTC นะครับ ตัวนี้เป็นเว็บที่แอดเล่นมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับนี่ ถ้าทุกท่านได้ติดตามเนาะก็คลิปนี้เลยนะครับนี่คลิปจากช่องของแอดเองนะครับ คลิปแรกที่ลงไปก็คือ 18 ตุลาปี 2017 ก็ตอนนี้ครบ 4 ปีเต็มแล้วกำลังจะเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ adBTC นะครับที่ เคยทำคลิปไว้เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า 4 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ยังถอนได้ปกติอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงเมนู withdraw นี่นะครับ คลิกเข้าไปเนาะเห็นไหมครับ ตรงนี้ยอดถอนนะครับ ตรงนี้เมื่อวันที่ 7 กันยายนนะครับ ปี 2021 ก็คือเมื่อวันที่ 7 กันยานะครับ ของเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ เดือนที่เอ้ยไม่ใช่เดือนที่แล้วสิอันนี้พฤศจิแล้วเนาะอันนี้ 7 กันยาถอนไป 50,000 กว่าซาโตชินะครับ อันนี้ 18 กรกฎาคมนี่ก็อีก 50,000ซาโตชิ ถามว่า 50,000ซาโตชิมันกี่บาทเนาะ มาดูกันครับ 50,000ซาโตชิ ตอนนี้บิตคอยราคาอยู่ที่ 2,260,000 กว่านะครับ ถ้า 50,000ซาโตชิมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ 50,000ซาโต53,000 ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 53,000 เนี่ยครับ มันก็จะตีไปประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับ เนี่ยครับ ก็คือ ถอนแต่ละทีก็ได้ประมาณนี้ ถามว่ามันเข้ามาจริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเว็บ Bitkub ของแอดเองนะครับ ตัวนี้เป็นยอดจากเว็บฟรีต่างๆนะครับ หลายเว็บเลยเนาะ เพราะว่าถ้าท่านใด อยากดูเว็บทั้งหมดนะครับ ให้มาที่นี่เลยนะครับ เว็บไซต์ชื่อว่า freebitcointoyou.com นะครับ อันนี้แอดได้รวมในส่วนของเว็บฟรีนะครับ เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ 20 กว่าเว็บ ก็รวมไว้หลายหลายเว็บหลายตัวมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงในส่วนของ adBTC อย่างเดียว ท่านใดที่อยากจะสมัครนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยปุ๊บ มาที่ตรงนี้นะครับนี่ adBTC คลิกแล้วก็สมัครตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ มาดูต่อว่า มันได้กี่บาทเนาะเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ 50,000 กว่าซาโตชิก็นี่เลยนะครับ1,200 กว่าบาท ก็คือว่าบิตคอยมันพุ่งสูงนะครับเนี่ย มันยิ่งแพงมันก็เลยยิ่งแต่ได้หลักได้ตังค์เยอะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับ ก็ถอนไปหลายครั้งหลายครั้งมากๆแล้วนะครับนี่ก็ตั้งแต่ปี 2017 เนาะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันก็ 4 ปีกว่าจะเข้า 5 ปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเว็บที่ยังจ่ายดีจ่ายปกติมาโดยตลอดนะครับ ถามว่าวิธีการสมัครอะไรทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สมมุติว่าทุกท่านนะครับ อยากจะสมัครคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีเมนูนี้เลยนะครับนี่ Bitcoin ฟรีแล้วก็มาที่ adBTC เลยนะครับ อันดับแรกเลยนี่อันดับที่ 1 ถือว่าเป็นเว็บที่จ่ายดีที่สุดนะครับ ให้คลิกคำว่าคลิกสมัครที่นี่นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกคำว่า sign up นะครับนี่ตัวนี้ sign up ก็ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กตัวนี้นะครับนี่ติ๊ก captcha แล้วก็กด sign up เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันจะมีไอตัวลิงก์นะครับ ตัวลิงก์ตัวรหัสเนี่ยส่งไปที่อีเมล ให้เราไปกดที่อีเมลเพื่อยืนยัน การสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อยืนยันการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านมาล็อกอินนะครับ มาที่เมนู Sign in เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับนี่ ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดล็อกอินนะครับ กดล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านมาที่เมนูนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บมันอาจจะเด้งโฆษณาอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็กาออกเลยนะครับ กลับมาที่ตัวของมันเดิมนะครับ เว็บเดิม ตรงนี้นะครับนี่ทุกท่านจะเห็นเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เมนู Earn บางทีมันซ่อนนะครับ ก็ต้องคลิกมันทีหนึ่ง คลิกให้มันโผล่เข้ามาอย่างนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เมนู Soft Ad หรือเปล่านะครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปนะครับ มันเด้งโฆษณามาอย่างนี้อีกแล้วก็กาออกนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน กลับมาที่ตรงนี้ครับ อ่านภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ 4 4 ก็คือ 4 เนาะลบ1ก็เหลือ 3 ก็ ตอบคำตอบนะครับ ตอบคำถามเข้าไป แล้วก็กด submit บางทีเราตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ตอบคำถามใหม่นะครับ มันมี คำถามมันจะเปลี่ยนวนไปเรื่อยนะครับ ทีนี้มันโผล่มาอย่างนี้ ให้เราคลิกคำว่า Open นะครับ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ เนี่ยครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นโฆษณาโผล่มาอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ช่างหัวมันเลย ไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ แต่ถ้าท่านใดคลิกมาแล้ว เฮ้ย สนใจอยากจะสมัครก็สมัครได้นะครับ ตรงนี้ อย่างอันนี้เนี่ย เป็นภาษาอะไรเนี่ย ลองแปลดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่สน อันนี้เป็นเหรียญฟรีนะครับนี่ ใส่อะไรเข้าไปปุ๊บได้เหรียญฟรีตัวนี้เข้าไป ถ้าท่านใดสนใจก็สมัครเลยนะครับ แต่ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยทิ้งนะครับ กลับมาที่ไอตัวเว็บหลักของมันนะครับ มาที่ตรงนี้ เราก็ได้แล้วนะครับ 8.4 เมื่อกี้นะครับ 8.4 ซาโตชิ มันก็จะโผล่ขึ้นมาอันใหม่ต่ออีกนี่ แล้วก็กด Open อีกนะครับ มันก็จะโผล่มาอย่างนี้ แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าเวลามันนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เวลามันนับถอยหลัง ตัวโฆษณาตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งปิดนะครับ จนกว่าเวลาจะนับเหลือศูนย์นะครับ ปั๊บ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ you earn 4.9 ซาโตชิเนี่ยครับ ได้มาแล้ว แล้วมันก็จะโผล่อันใหม่มาอีกนะครับนี่ อันนี้ได้มา 3.5 ซาโตชินะครับ ถ้าดูคลิก Open นะครับ แล้วเราก็รอเวลานับถอยหลัง แค่นี้นะครับ วิธีการเล่นของเว็บนี้ง่ายมากๆ ครั้งแรกสุดเมื่อกี้นะครับ มันก็คือ8ซาโตชิเนาะ ตามมาด้วย4ซาโตชิ แล้วก็3ซาโตชิ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ได้มาแล้ว 15ซาโตชินะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเองเนาะ 15ซาโตชิถามว่ามันกี่บาท มาลองดูนะครับ มาดูที่นี่ 15 ซาโตชิ 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ เมื่อกี้นะครับใช้เวลาไปแค่ไม่กี่นาทีได้มาแล้ว 0.34 บาทหรือ 34 สตางค์นั่นแหละนะครับ ถามว่ามันได้เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งใช้เวลาไปแป๊บเดียวเองเนาะเมื่อกี้ได้มา 34 สตางค์ละ อันนี้ก็กดอีกนะครับนี่กด Open เวลาก็นับถอยหลังก็คือทำแบบนี้นะครับทั้งวัน แล้วถามว่า เราจะมี วิธีทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆกับเว็บไซต์นี้นะครับ มันมีวิธีของมันอยู่นะครับก็คือ 1. ต้องล็อกอินทุกวันนะครับ ล็อกอินทุกวันมันจะให้เขาเรียกว่า ให้ rank นะครับให้เรตติ้งอย่างตรงนี้นะครับ ทุกท่านมาดูด้านขวามือด้านบนสุดตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับเรตติ้ง ยิ่งเรตติ้งเราสูงนะครับ โฆษณาตัวเนี้ยโฆษณาที่โผล่มาในแต่ละวันเนี่ยมันจะยิ่งเยอะนะครับ ถามว่าทำยังไงมันถึงจะเยอะคำตอบง่ายๆเลยก็คือ 1. ล็อกอินทุกวัน 2. แต่ละวันเนี่ยที่เข้ามานะครับ ให้มากดดูโฆษณาทุกวันนะครับ วันละ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยิ่งดูเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งดูเยอะเรตติ้งเราก็ยิ่งสูงนะครับ ก็คือเขาจะให้คะแนน กับสมาชิกที่ล็อกอินทุกวัน แล้วก็กับสมาชิกที่มาดูโฆษณาเขาบ่อยที่สุดนะครับ ถามว่าเรตติ้งสูงแล้วมันดียังไงคำตอบก็คือยิ่งเรตติ้งเราดีมากๆเท่าไหร่นะครับ ยิ่งคะแนนเราเยอะมากเท่าไหร่ โฆษณาก็จะยิ่งมาเยอะเท่านั้นนะครับ แล้วโฆษณาแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ 2.8 ซาโตชิอย่างนี้นะครับ มันจะได้เยอะกว่านี้อีก อันนี้ผมเองไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ล็อกอินมาเท่าไหร่นะครับ ช่วง 3-4 เดือนมาเนี่ยนะครับแอดมาดูแค่ พยายามล็อกอินแค่วันละครั้ง หรือบางทีก็ 2-3 วันได้มาล็อกอินครั้งหนึ่ง ตัวเรตติ้งแอดก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ได้มาอยู่ที่เนี่ย174 ทุกท่านก็ถ้าสมัครมาแล้วเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้ดูให้บ่อยที่สุดนะครับเนาะประมาณนั้นเลย ตรงนี้ทุกท่านดูตรงนี้ก็ได้นะครับ Today Earn เนี่ยตัวนี้เนี่ย วันนี้นะครับแอดดูมา ได้มาประมาณ 67 ซาโตชิ ลองไปคิดเป็นยอดเงินนะครับ 67 ซาโตชิ นี่ครับได้มา1.50 บาทแล้วนะครับ ก็คือ ขึ้นอยู่กับความขยันของเราเลยนะครับ ยิ่งดูยิ่งได้เยอะนะครับ แล้วเมนูการรับเงินนะครับ ดูโฆษณาไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ยังมีตรงนี้ด้วยนะครับ Sub Ad P นะครับตัว P นี่คือ ยอดเงินมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ 206.42 มันเป็นความจริงมันเป็นจุดนะครับ แต่ว่าเขาใช้ ไอตัว สัญลักษณ์อะไรล่ะ เหมือนลูกน้ำเนาะตัวเนี้ย อันนี้ก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ ได้มา 0.05 P P นี้เป็นสกุลเงินของอะไรนะ ผม ไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นของทางไอ้ ฝรั่งนะประมาณนั้นแหละ ของรัสเซียหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะตัวนี้ แล้วก็กด Open เนี่ยครับ วิธีการเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็รอเวลานับถอยหลังหมดนะครับ เนี่ยครับ แล้วยอดเงินมันก็จะมาเพิ่มที่ตรงนี้นี่ เมนูต่อไปอีกนะครับ ไปดูเมนูต่อไปอีกตัวนี้จะเป็น video ad นะครับเมนูที่ 3 อันนี้ก็ได้เงินเหมือนกันนะครับนี่เมนู video ad ก็คลิกเข้าไปได้นะครับ video ad เนี่ยมันจะให้อย่างที่ผมบอกเนาะคือ คนที่เรตติ้งสูงๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูนี้ครับ Active Window ก็คือมันมีหลายเมนูมากนะครับ ทุกท่านลองมาดูได้เลยนะครับนี่ มีเมนูตรงนี้อีก อันนี้ก็เป็นแบบ auto ก็มีนะครับ นะครับ เมนูนี้ auto อ่ะ เดี๋ยวนะครับเนี่ยครับเมนู auto มันจะโผล่มาอย่างนี้ครับ แล้วเวลาก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนี่ เวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีให้เรากด captcha ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูด้วยเนาะ ส่วนตัวด้านบนนี้ที่มันเคยโผล่โฆษณามาก่อนหน้านี้นะครับ เราปิดออกไปก็ได้นะครับ ปิดออกไปเลยก็ได้ ตัวไหนที่สนใจก็เก็บไว้นะครับ เผื่อว่าอยากจะสมัครเนาะ อันนี้เป็นเพราะเราไม่ได้ดูนะครับ มันก็เลย error นี่ กลับไปที่เมนู auto ใหม่นะครับ อ๋อ มันหมดแล้วหรือเปล่านี่ เรากำลังรอลิงก์ใหม่ โอเค แสดงว่าโฆษณามันหมดแล้วนะครับ ไอตัว auto นะครับ มันหมดแล้ว ส่วนใหญ่มันจะให้กับคนที่ rank สูงๆด้วยแหละนะครับ ต่อไปนะครับมาดูตรงนี้อีกเนี่ย short link ก็มีนะครับ ตัวนี้ short link คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปดูปุ๊บ มันจะได้ 0.05 นะครับ อันนี้ 0.04 ก็ดูได้นะครับ ทุกอันเนี่ยทำเงินทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเงินถามว่าเวลาถอนถอนยังไง ทีนี้มาดูวิธีการถอนนะครับ ให้ทุกท่านมาที่ เมนูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาที่เมนู Change Wallet นะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ หมายถึงว่าเวลาเราจะตั้งค่า Wallet ต่างๆนะครับ ให้เรามาที่เมนู Change Wallet นี่แหละนะครับ คือความจริงเนี่ยสำหรับทุกท่านที่ ยังไม่เคยตั้งค่านะครับ มันจะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมเคยตั้งค่าแล้ว มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลของเรา เราจะเอารหัสตัวนั้นนะครับ มายืนยันปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถตั้งค่ากระเป๋าการถอนเงินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูที่เมนู withdraw นะครับ เมื่อทุกท่านตั้งเสร็จนะครับ มันจะโชว์มาอย่างนี้เลยนี่ อย่างกระเป๋า BTC นะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ เอากระเป๋า BTC เท่านั้นมาใส่นะครับ ตรงนี้นี่ ใส่แล้วมันจะโชว์อย่างนี้ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Faucet Pay นะครับ ตัวนี้ ถ้าทุกท่านยังไม่มี Faucet Pay นะครับ ให้ทุกท่านมาที่เมนูนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีกระเป๋านะครับนี่ยังไม่มีกระเป๋าให้คลิกสมัครตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะโชว์มาอย่างนี้นี่เลยครับนี่ Faucet Pay อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกสมัครได้เลยนะครับ ถามว่ามันดียังไงกับ Faucet Pay ถ้าทุกท่านสมัครไอตัวเว็บ adBTC เนี่ยนะครับ ถ้าทุกท่านถอนเข้า Faucet Pay ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยมันน้อยนะครับ มันแค่ไม่กี่พันซาโตชินะครับ ก็ถอนไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าทุกท่านถอนเข้า Bitkub ถอนเข้า Binance อะไรพวกนี้เนี่ย มาถอนขั้นต่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ 50,000ซาโตชินะครับ มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยผมก็ 60,000ซาโตชิ ผมก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ สมมุติว่าทุกท่านตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว อีกอันนึงนะครับ ตรงนี้ Payee ตัวนี้นะครับ ทุกท่านอย่าลืมตั้งค่าด้วย เพราะว่าเวลาทุกท่านถอนเงินตัวนี้เนี่ยครับ ถอนเงินเปรูนะครับ ตัว P เนี่ยเปรู มันจะต้องถอนเข้าไปที่เว็บไซต์ Payee นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ Payee ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ ทุกท่านเลื่อนมานะครับ ที่ผมให้คลิกไปนี่แหละนะครับ ถ้าหาไม่เจอจริง ๆ ก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับ เว็บซื้อขายบิตคอยน์เนี่ยครับ คลิกเข้าไปเนาะ มันจะมีให้ทุกท่านนะครับ เว็บไซต์ Payee ก็อยู่นี่เลยนะครับนี่กระเป๋า Payee อันดับที่ 5 คลิกสมัครเข้าไปนะครับ ให้ทุกท่านเอาตัวเลขที่มันขึ้นต้นด้วยตัว P แล้วก็ตัวเลขอีก 6-7 ตัวประมาณนี้นี่แหละ เอามาใส่นะครับ ใส่ให้มันเรียบร้อย แล้วเวลาเราถอนเงินมันจะง่ายมากนะครับ มาดูวิธีการถอนเงินนะครับ สมมุติว่าทุกท่านใส่เหมือนแอดเสร็จแล้วเนาะ การถอนเงินตัวนี้เนี่ยผมถอนเข้าไปที่ Bitkub นะครับ ก็ ถอนกดถอนที่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะถอนเข้าที่กระเป๋านี้ ให้ทุกท่านกดปุ่มสีเขียวนี้นะครับ to BTC address เนี่ยครับ BTC address ตัวนี้ กดเข้าไปปั๊บ ทีนี้มันจะให้ใส่ยอดเงิน แล้วก็ใส่ password ตรงนี้นะครับนี่ ก็ใส่ password เข้าไปกด understand กด withdraw เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่ถอนเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ วิธีการถอน เดี๋ยวการถอนเนี่ยมันจะใช้เวลานานอยู่นะครับ ประมาณ 3-6 วันนะครับ แล้วแต่ช่วงนะบางทีก็ 3 วันก็เข้าแล้ว บางทีก็ 4 วัน 5 วันเนาะอันนี้แล้วแต่ช่วงจริง ๆ ทีนี้ ตัว เวลาถอนเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ทีนี้ไปที่ตัวต่อไปนะครับ เมนูตัวนี้ที่มียอดเงินอยู่ 200 กว่าเปรูเนี่ย วิธีการถอนนะครับ ก็คือถอนเข้า Payee นี่ทุกท่านเห็นไหมครับ Payee ที่เราตั้งค่าไว้แล้ว ก็คลิกตรงนี้นะครับ Payee คลิกเข้าไป อ๋อ มันบอกว่า 24 ชั่วโมงสามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมค่อยมาถอนอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวไอ้เปรูตัวนี้นะครับ เปรูหรือเปล่าวะผมไม่มั่นใจนะสกุลเงินตัวนี้นะครับ ก็รูปีรูปีประมาณนั้นแหละเปรูรูปีอะไรพูดไปทั่วแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดอันนี้ตัวสกุลเงินตรงนี้ อ่ะทีนี้ ถามว่ามันถอนแล้วมันเข้าจริงไหมนะครับ เดี๋ยวแอดจะ Copy ตัวนี้ครับนี่ Copy ตัวเลขตัวนี้แล้วมาเช็คที่ Bitkub นะครับ มาดูกันว่าเงินมันเข้ามาจริงไหม นี่ครับ ทุกท่านเห็นไหมครับที่ผมค้นหามันจะโชว์มาที่ยอดนี้ครับ 53,411 ซาโตชิเนี่ยนะครับ ตัวนี้เข้ามาเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ก็ไปดูที่นี่ครับนี่ 9 ตุลาคมหรือว่า วันที่ 10 นะครับ10 กันยายนขออภัยนะครับอันนี้10 กันยายนเดือนมันอยู่ตรงกลางเนาะวันที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ย10 กันยายนผมกดถอนไปเมื่อวันที่ 7 กันยานะครับมันเข้าวันที่ 10 ก็คือใช้เวลา 3 วันเนาะทีนี้มาดูยอดนี้บ้างนะครับยอดนี้มันใช้เวลากี่วันในการเข้า ถอนเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ18 กรกฎาคม เลื่อนไปดูนะครับ 18 กรกฎาคมค้นหาดีกว่า ปั๊บนี่ครับมันเข้ามาวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับนี่ยอด 53,461 ซาโตชินะครับมาดูยอดให้มันตรงกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตรงกันนะครับ ก็ยอดนี้เลยนะครับใช้เวลา อันนี้เข้ามาวันที่ 20 ถอนเมื่อวันที่ 18 อันนี้ใช้เวลา 2 วันเองนะครับ ทีนี้มาดูยอดนี้บ้างยอดนี้ 51,585 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ13 มิถุนา เดี๋ยวเลื่อนไปดูก่อนนะครับหน้าที่ 3 หรือเปล่า 13 มิถุนา นี่ครับ 51,585 ซาโตชินะครับตรงกันไหม เนี่ยครับตรงกันนะครับยอดนี้เลย นี่แหละที่มันเข้ามานะครับเข้ามาวันที่ 16 มิถุนายนนะครับถอนไปเมื่อวันที่ 13 ตัวนี้ใช้เวลา 3 วันนะครับตัวนี้ 3 วันเข้า ก็คือถือว่าโอเคนะ ใช้เวลาในการถอนอาจจะนานนิดนึงแหละ2วัน 3 วันแล้วแต่ช่วงเนาะแต่ว่ามันเป็นเว็บไซต์ฟรีที่เราสามารถทำเงินได้ตลอดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแอดทำมาตั้งแต่ปี 2017 หรือปี 2560 นั่นแหละรวมๆแล้วก็จะเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ4 ปีเต็มแล้วเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับตอนนี้ ท่านใดสนใจก็กดสมัครได้เลยนะครับวิธีการสมัครก็อย่างที่เราแนะนำไปในเบื้องต้นเนาะ แล้วก็วิธีการทำเงินก็แค่มารอกด Open แค่นี้เองถามว่าโฆษณาต้องดูไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องดู รอแค่เวลาหมดแล้วเราก็กดดูอันต่อไปดูอันต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ เมนูการรับเงินเมนูการดูโฆษณาก็เยอะอยู่นะครับเยอะพอสมควร ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายิ่งดูเยอะยิ่งได้เยอะนะครับยิ่งดูเยอะยิ่งได้เยอะยิ่งทำบ่อยยิ่งได้ เรตติ้งไอของเราเนี่ยมันจะยิ่งสูงนะครับเรตติ้งตรงนี้เนี่ยมันจะยิ่งสูงมันจะทำให้ เราเองเนี่ยมีโฆษณาเข้ามาเยอะมากกว่าปกตินะครับมากกว่าคนที่นานๆเข้านานๆเข้าเนี่ย โฆษณาก็จะยิ่งน้อยนะครับ ทีนี้ ถามว่ามีเว็บไซต์ตัวไหนที่แนะนำอีกไหมนะครับทุกท่านก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับมาที่เมนู บิทคอยน์ฟรี ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีเยอะนะครับมีเยอะมากๆอยู่ด้านล่างเนี่ย ยังตัวต่อไปอีกนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในเรื่องของ free bitcoin นะครับแล้วก็ Satoshi Hero นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะแนะนำประมาณนี้นะครับในส่วนของ adBTC วิธีการก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับท่านใดที่ดูไปแล้วเฮ้ยโฆษณาหมดทำยังไง ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ รอประมาณ 10-20 นาที refresh หน้าปุ๊บโฆษณาจะมีมาอีกนะครับ บางทีก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง refresh หน้าโฆษณาก็มีมาอีกนะครับ มันจะมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องโฆษณา แต่ที่สำคัญก็อย่างที่บอกคือยิ่งดูเยอะไอตัวเรตติ้งเราก็ยิ่งสูงนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของเราแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืม save ในส่วนของเว็บไซต์ของเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อว่า freebitcoin2u.com นะครับ save ชื่อไว้เพราะว่าเราอัปเดตเว็บไซต์ใหม่ๆมาโดยตลอดนะครับ บิทคอยน์ฟรีนอกจากจะมีแบบกดรับฟรีแบบนี้แล้วยังมีแบบขุดฟรีก็มีนะครับ ตรงนี้ ทุกท่านแค่ลงโปรแกรมที่ โน้ตบุ๊กหรือว่าที่มือถือของทุกท่านก็ได้นะครับ สามารถที่จะกด ขุดบิทคอยน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงได้ด้วยนะครับนี่อย่างตัวนี้เนี่ยแอดก็ถอนมาบ่อยมากๆ เดี๋ยวจะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ